สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องใกล้ตัวมากๆ แต่เออหลายคนอาจจะมองข้ามไป คือเรื่องพลังของการหายใจทางจมูกนี่เองครับ พอดีเราไปเจอเออบทความหนึ่งที่น่าสนใจมากจาก BBC เขาเล่าประสบการณ์ตรงเลยของคุณทอมัสเจอร์ไมน์ที่บอกว่าโห ชีวิตดีขึ้นแบบผิดหูผิดตาเลย หลังผ่าตัดแก้ปัญหาในโพรงจมูก
ใช่ค่ะ บทความชื่อ The Surprising Power of Breathing Through Your Nose นี่อ่านแล้วแบบ เออทำให้เห็นเลยนะคะว่าการหายใจทางจมูกเนี่ย มันสำคัญกว่าที่เราคิดเยอะเลย ทั้งกับร่างกายแล้วก็จิตใจด้วย วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันค่ะ ว่าประโยชน์จริง ๆ ของมันคืออะไรทำไมหายใจทางปากถึงไม่ดี แล้วก็มีประเด็นไหนที่แบบ เออ น่าสนใจมากๆจากบทความนี้บ้าง
ครับ อย่างแรกเลยที่เข้าใจกันคือ จมูกเหมือนเป็นเครื่องกรองอากาศส่วนตัวใช่ไหมครับ ในบทความพูดถึงคำว่า turbinate เอ่อรบกวนช่วยอธิบายหน่อยเนี่ยไหมครับว่ามันคืออะไรทำงานยังไง
ได้ค่ะ turbinate เนี่ย เออมันเหมือนเป็นชั้นๆ เป็นคลื่นคลื่นที่บุด้วยเยื่อเมือกในโพรงจมูกเราอะค่ะ หน้าที่หลักๆเลยก็คือ ปรับอากาศที่เราหายใจเข้าไปให้มันอุ่นขึ้น ชื้นขึ้น แล้วก็ทำงานกับขนจมูกเราเนี่ยแหละค่ะ ช่วยดักจับพวกฝุ่นละออง แบคทีเรีย ไวรัส อะไรพวกนี้ คุณหมอแจ็คกาลีนคอลันเดอร์ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญหูคอจมูกในบทความเขาก็บอกว่า นี่คือด่านแรกเลย ด่านป้องกันแรกสุดของร่างกาย ซึ่งประโยชน์ตรงเนี้ยถ้าเราหายใจทางปากคือจะไม่ได้เลยนะคะ
อ๋อ ครับครับ หมายความว่าการหายใจทางปากเนี่ย นอกจากจะข้ามขั้นตอนการกรองอากาศไปแล้ว มันยังมีผลเสียอื่น ๆ ตามมาอีก
มีผลโดยตรงเลยค่ะ คือบทความอ้างถึงคุณแอนเคอร์นีเป็นนักแก้ไขการพูดนะคะ เขาบอกว่าการหายใจทางปากประจำประจำเนี่ย มันทำให้ปากแห้งมากๆ พอปากแห้งความเป็นกรดในช่องปากก็จะสูงขึ้นค่ะ ซึ่งอันเนี้ยแหละเป็นสาเหตุหลักๆ เลยของฟันผุ โรคเหงือก หรือแม้กระทั่งแบบฟันสูญเสียแร่ธาตุไปเลยก็มี
โห เรื่องฟันผุนี้เชื่อมโยงกันขนาดนี้เลยเหรอครับ ไม่เคยนึกถึงเลยจริง
ใช่ค่ะ แล้วก็เอ่อยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ คือมีงานวิจัยด้วยที่ชี้ว่าถ้าเด็กๆ หายใจทางปากบ่อยๆ เป็นประจำเนี่ย มันอาจจะส่งผลต่อการเจริญเติบโตของกระดูกใบหน้า ขากรรไกรได้เลยค่ะ เพราะว่าตำแหน่งลิ้นมันผิดไป แรงกดหรือทิศทางลมหายใจมันเปลี่ยน ก็อาจจะทำให้ฟันเรียงตัวไม่สวย ฟันเก หรือรูปหน้าเปลี่ยนไปตอนโตได้เหมือนกัน คุณเคอร์นี่สรุปไว้เข้าใจง่าย ๆ เลยค่ะว่า จมูกมีไว้หายใจ ปากมีไว้กิน
โอ้โห ชัดเจนมากครับผม แล้วเรื่องการนอนล่ะครับ เห็นในบทความก็เน้นเรื่องนี้เหมือนกัน ซึ่งก็ตรงกับประสบการณ์ของคุณโทมัสจูแมนด้วย
เกี่ยวกันมากๆค่ะ คือปกติเวลาเราปิดปากหายใจทางจมูกใช่ไหมคะ ลิ้นเราจะอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง คือปลายลิ้นจะแตะๆเพดานปากด้านหน้าเบาๆ ส่วนโคนลิ้นก็จะผ่อนคลาย ทางเดินหายใจมันจะโล่ง แต่พอเราอ้าปากหายใจ โดยเฉพาะตอนนอน ลิ้นมันมักจะแบบตกไปข้างหลัง หรือไปกองแถวๆโคนคอ ทีนี้มันก็ไปขวางทางเดินหายใจทำให้ทางเดินหายใจมันแคบลง
แอปเนียที่เห็นว่ากระทบคนเยอะมากเป็นพันล้านคนทั่วโลกเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ตรงประเด็นนั้นเลย ซึ่งภาวะนี้มันอันตรายกว่าที่เราคิดนะคะ แล้วการหายใจทางปากตอนนอนเนี่ย ก็เป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญเลย เรื่องนี้ก็เลยทำให้มีคนสนใจไอ้เทปปิดปากอะค่ะ ที่เห็นขายขายกันเยอะๆช่วงนี้
ใช่ใช่ครับ เห็นอยู่เหมือนกัน
แต่ว่าต้องระวังนิดนึงนะคะ คือคุณหมอคอลเลนเดอร์ในบทความเขาก็เตือนไว้ว่า มันอาจจะเป็นอันตรายได้ โดยเฉพาะกับคนที่มีภาวะหยุดหายใจขณะหลับอยู่แล้ว บางทีการอ้าปากอาจจะเป็นทางเดียวที่เขาพอจะหายใจเอาออกซิเจนเข้าไปได้ ถ้าเราไปปิดทางนั้นอีก อาการอาจจะแย่ลงไปอีกค่ะ
เอางั้นก็แปลว่าไม่ใช่ว่าใครๆก็ใช้ได้ ต้องปรึกษาหมอก่อน
หรือ nose strips อะค่ะ อันนั้นอาจจะพอช่วยได้บ้างสำหรับบางคนที่มีปัญหาปีกจมูกมันยุบตัวเวลาหายใจเข้าแรงๆ ที่เรียกว่า nasal valve collapse
อ๋อ ที่ข้างจมูกมันแฟบๆเข้าไป
ใช่ค่ะ แผ่นแปะมันก็จะช่วยดึงให้รูจมูกเปิด แต่ถ้าปัญหามาจากผนังกั้นจมูกคด หรือ turbinate บวม อันนี้ก็อาจจะไม่ช่วยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ นอกเหนือจากเรื่องสุขภาพกายแล้วเนี่ย บทความยังไปไกลถึงเรื่องสมองกับอารมณ์ด้วย เปรียบเทียบไว้สวยเลยครับว่า จมูกเหมือนกระดิ่งลมสำหรับจิตใจ
ใช่ค่ะ เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพดีนะคะ คือมันมีงานวิจัยใหม่ๆ ออกมาอย่างของโจวัตสันที่เป็นนักสรีรวิทยาประยุกต์ เขาพบว่าการหายใจทางจมูกเนี่ย มันสัมพันธ์กับการทำงานของสมอง ส่วนที่เกี่ยวกับอารมณ์ ความจำ การตัดสินใจ คือมันช่วยลดความดันเลือด ลดอัตราการเต้นของหัวใจ ลดความแปรปรวนของหัวใจด้วย ซึ่งพวกนี้เป็นสัญญาณของความรู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็ยังพบว่าช่วยให้ทำงานที่ต้องใช้การรับรู้เชิงพื้นที่ หรือความจำเนี่ยทำได้ดีขึ้นด้วยนะคะ
โห แค่ลมหายใจผ่านจมูกเนี่ยนะครับ ทำไมมันส่งผลได้ขนาดนั้น
เอ่อทฤษฎีหนึ่งที่เขาคิดว่าเป็นไปได้นะคะ คือการหายใจทางจมูกเนี่ยมันไปกระตุ้นเส้นประสาทรับกลิ่นโดยตรงเลย หรือ olfactory nerve ซึ่งตำแหน่งมันอยู่ใกล้กับสมองส่วนที่ควบคุมอารมณ์ความจำมาก ๆ อย่าง amygdala hippocampus การกระตุ้นตรงเนี้ยมันอาจจะไปช่วยเอ่อปรับจูนการทำงานของสมองส่วนต่างๆ ให้มันสัมพันธ์กันมากขึ้น แล้วก็เหมือนไปกดสวิตช์เปิดระบบประสาทพาราซิมพาเทติกที่ช่วยให้ร่างกายสงบผ่อนคลายลงอะค่ะ
อ๋อ ถึงว่าสิครับ พวกการฝึกสมาธิโยคะ ตั้งแต่สมัยก่อนเขาถึงเน้นการหายใจเข้าออกทางจมูกช้าๆ ลึกๆ มันมีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์มารองรับจริง ๆ ด้วยไม่ใช่แค่ความเชื่อ
ตรงตามนั้นเลยค่ะ เป็นภูมิปัญญาโบราณที่วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ เริ่มมาอธิบายกลไกได้ ซึ่งผลลัพธ์พวกนี้ล่ะค่ะ ก็น่าจะเป็นคำอธิบายว่าทำไมคุณโทมัสเชอร์แมนที่เขียนบทความถึงรู้สึกว่าชีวิตโดยรวมดีขึ้นมาก ทั้งสมาธิดีขึ้น อารมณ์นิ่งขึ้น ความวิตกกังวลลดลง หลังจากที่เขากลับมาหายใจทางจมูกได้สะดวกขึ้น
น่าทึ่งจริง ๆ ครับ สรุปง่ายๆ ก็คือ แค่เราหันมาใส่ใจกับการหายใจทางจมูกให้มากขึ้นเนี่ย มันอาจจะส่งผลดีต่อสุขภาพแบบองค์รวมเลย ตั้งแต่เรื่อง basic basic อย่างป้องกันเชื้อโรค ดูแลฟัน ไปจนถึงการนอนหลับ แล้วก็ สมองกับอารมณ์ด้วย
ใช่เลยค่ะ เป็นเรื่องที่ดูเหมือนง่ายๆ ใกล้ตัวมากๆ แต่ให้ผลลัพธ์ที่แบบเออน่าประหลาดใจได้จริง
ก็ได้ครับ หรือเวลาที่รู้สึกเครียดเครียดกังวล ลองทำตามคำแนะนำยอดฮิตที่ว่า หายใจเข้าลึกๆดู แต่คราวหน้าลองเติมคำว่าทางจมูกเข้าไปด้วย หายใจเข้าลึกๆทางจมูก แล้วหายใจออกยาวๆ แล้วลองสังเกตความรู้สึกที่เปลี่ยนไปดูครับ อาจจะพบความแตกต่างที่น่าสนใจก็ได้ครับ
ๆ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ในการเจาะลึกประเด็นที่น่าสนใจครั้งต่อไปค่ะ